เกลือยังไม่ได้
ไม่เป็นไรทำไปก่อน เดี๋ยวมา
โอเค อ่า วันนี้จะทำน้ำลูกว่า
เม่นหยังนี่
ลูกว่า
นางอุป้าเหรอ
จ้าเนี่ย ก็เอาไอ้เม็ดมันมา บี้ก่อนนะ
มันมีตั้งปีไหมเนี่ยยาย
ไม่มี มันจะมีหน้านี้หน้าเดียวแหละจ้า มันผลไม้ตามฤดู
เอามันมีเม็ดด้วยนี่ยาย
เดี๋ยวก็เอา
เอา
เอ้
ออก
ยเจีย
ยุกขยับไหม
เดี๋ยวก็เอาออกลูก
ยูจะขยับไหม
ชาหยัน
เอาสวมถุง
แต่ฟังไม่อยากขยัน
โอเค ไม่เป็นไร ใครไม่อยากขยับแม่ก็ไม่ว่า ยูมันต้องนิ้วมันต้อง อ่าอันนี้อยู่นี่อยู่นี่
ยายมาแล้ว
เกลือ ส่วนผสมก็ไม่ไม่มีอะไร
สองอย่างนี่เหรอยาย
ใช่น้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นี้
น้ำตาลและก็เกลือ
แม่แม่
ต้องใส่สองข้างอยู่
ใส่สองข้างสิแล้วใส่ข้างเดียวก็เปื้อนอีกข้างก็เปื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูใจเย็นมันต้องใส่นิ้วให้มันถูก
อ่า บอกอิมเอาถ้วยมาอีกอันนึงจะเอาใส่เม็ดมัน
ยาย
อะไร อ่ะ อ่ะยุ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ขยำ อายุทำสิขยำจ้ะจริงๆแล้วลูกว่านนี่ฮะต้องต้องให้ให้สุกกว่านี้นะโอ้ไม่ใช่ ให้นิ่มกว่านี้มันถึงจะคั้นง่าย อันนี้มันแข็งอยู่
ตึงอยู่ใช่ไหมตึง
มันตึง เออโอ้ย no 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 อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
คุณยังไม่ถึงกิวน้ำตาลนะคะคุณ
ยังไม่ถึงคิวน้ำตาลนะทำอันนี้อย่างเดียว
คุณยุคะ
ให้ยุทำอันนั้นนะอันนี้ยายจะเอาเอายาช่วยกันมันจะได้เสร็จเร็ว
ยังไม่ถึงกิวน้ำตาลนะคะคุณ
เอาเอาเกลือใส่นี่
ๆเพราะว่าเราจะเอา
แม่ดูนี่
เพราะว่าเราจะเอาเนื้อมันไปปั่นค่ะ
โอ้ยยุเก่งมากลูก
ทำหลายๆเม็ดพร้อมกันเหรอ
ใช่
แล้วแต่ถนัดนะจ๊ะ
เล่นไปเลยแม่ บีเละๆไปเลย บีบีไปเลย เอาตีกลองนี่ยุพี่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 สายตีกลอง
ยายช่วยพี่นิด
ครับผม
โอ้โห
นึง
ว่าไงครับ
นั่งเลย คุณ
ทำไมเหรอยูมีปัญหาอะไรปะฮะมีปัญหาอะไรไหม
แต่ต้องมีใครใส่เกลือเพราะมือดูอีกอันนึงเปื้อนเลย
อ่ามันเปื้อนแล้ว ถ้ายูไม่อยากทำยูก็หยุดเลย เปื้อนแล้วก็หยุดเลย แล้วก็ถอดอันนี้ทิ้งยูก็ไม่ต้องทำ
อยากทำ
อยากทำก็ไม่ต้องถอดไม่ต้องเปลี่ยน เสร็จแล้วก็ถอดทิ้งทีเดียวเลย
เธอบัญชีอะไรฉันจะโอน
เพลงอะไรอ่ะ ยูเพลงอะไรอ่ะ
เดิม
ยูบัญชีอะไรอ่ะ
ลอยลอยลอยน้ำตาลไป
ยังไม่ใส่ต้องเสร็จอันนี้ก่อนถึงจะใส่
เอาเทไปตรงนี้
ไม่ทำหมดก็ได้นะทำแค่ครึ่งเดียว
เอาเทียบเอาเทไปตรงนี้
เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ เก็บไว้วันละเถิบได้ไหมครับ คุณยุ
ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วย
โอ้ยมันจะหล่นแน่ ๆ เลยวันเนี้ย
มานี่มานี่เดี๋ยวฉันจับหนึ่งคน
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย
เออ จะหล่นแน่ ๆ เลย
ช่วยครับ
มาแม่ถ่ายเองให้อ่ะ
ช่วยช่วยช่วย
อาช่วยช่วยกันเอาแบบระวังวิสาพี่สายระวังนะอาช่วยวันนี้มันต้องอร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลย มันหลายคนเหลือเกินเนี่ย
ลายมือ
เออขี้มือลงไปมันต้องใส่เกลือด้วยเค็มพอดี
เด็กเด็กดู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 
แต่ว่าใส่เสื้อเข้ากับแม่แต่พี่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับยูเดี๋ยวก่อนครับ
น้ำเนี่ย
กะเอา
อ่า ไม่อ่าลูกว่าหนึ่งส่วน น้ำสองถึงสามส่วนแล้วแต่ทำขายบางคนก็ใส่เยอะ บางคนก็ใส่น้อยเกลือนี้ชิมเอา
ช่วย
อ่าช่วย
นั่งไป
สามช้อนนะคะ พอน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็ชิมเอาเหมือนกัน
ยูช่วยยูช่วยยูช่วย
ชิปั่นเสร็จแล้วก็ พอแล้วครับ เราไม่กินหวานนะคะ มาฝาปิด
เอาพี่สายฟ้าช่วยพี่พี่สายฟ้าช่วยยาย
ไอ อ่า พี่สายฟ้าเอาลง
พี่สายฟ้าจับไว้
จำไว้นะ ดีสวยไหม อ่า ได้ยัง สวยไหม เอาชิมเทชิมชิม
สวยมาก
เอาเจี๊ยบชิมว่าเค็มหวานพอได้ยัง
พี่ฟ้าไม่อยากกินอ่ะ
พอแล้ว
แน่ใจแต่ฉันจะเติมน้ำอีกนะจ๊ะ
แน่ใจ ไม่เอาจะไม่อยากให้หวาน
ไหนไหนขอดูหน่อย
อร่อยแล้วนะยายเนาะ
มันไม่ แต่ถ้าเติมแต่ถ้า
ยายกะ
ยายมันเป็นสมูทตี้แล้วเนี่ย มันไม่เป็น
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปกวนอีกทีนึง
ยายเติมแบบว่ามือเทพมากอะพอดีเป๊ะอะเค็มก็ได้แล้ว หวานก็ได้แล้ว อร่อย
ทีนี้เราต้องเติมอีก
อร่อยนะยายเนาะ
อร่อยสิ
อร่อยนะ
สมูทตี้ก็อร่อย แต่ว่าทำน้ำมันก็อร่อย
กินร้อนๆชื่นใจ
เออถ้าพวกเธอจะทำสมูทตี้กินก็ได้นะ
จ้ะ
เนี่ยยังเหลืออีก
ได้ประโยชน์จากสีเนาะ
ฮะ
ได้ประโยชน์จาก
ไม่แล้ว
เออเออปล่อยมันลูกปล่อย
นี่นี่นี่
โอ้ยจะใส่
มันมีเม็ด
มันมีเม็ด
มามีมันไม่ลงไปมามี
อ๋อ
จะเอารสชาติให้มัน
อืม
หวานปลาแรมนะ
จนช้อนมันก็หล่นลงไป
อ่ะเอาชิมยูชิมนะ
เดี๋ยวจิ้มหน่อย
อร่อยไหม
จะเทเลย
ยายเดี๋ยวยายจะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยช่วยกันเยอะแยะไปหมด
โอ้ยมีแต่คนอยากช่วยเว้ย พอแล้วครับ พอแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
พอแล้วครับ
มีแต่คนช่วย
ทำสมูทตี้หรือ
เออสมูทตี้ใครจะทำไอ้เจี๊ยบจะทำไหม ถ้าจะทำก็เชิญ อันนี้จะเอาไปเคี่ยวแล้วนะ เคี่ยวเสร็จก็กรองแล้วค่ะ
แม่ขอดูหน่อยหือ
อ่า
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงมามา
ขอดูหน่อย
ยังไงเดือดมาก
พี่นี่มา
เดือดมาก
โอ๊ย
เดือดมาก
พี่แต่ฟ้าดู
เนี่ย เนื้อส่วนที่เหลือเนี่ยทำแยมได้ มันก็จะมีเนื้อมันปนเล็กน้อย อันนี้มันเย็นเรียบร้อยอยู่ในตู้เย็นเลย อันนี้ยังไม่เย็นค่ะโอเคไหม
อย่าลืมไม้ประดับด้วย ใครมาบ้านก็เสิร์ฟเลย
อ่ะเชิญเลยค่ะ จะเอาหลอดไหมคะ
ไม่เอาหรอกค่ะ
ไม่เอาก็เชิญดื่มเลยค่ะ
รีวิว
อืม
ชื่นใจ